จังหวัดหนองคายจัดโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคาย พร้อมจัดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พื้นที่ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนพระพุทธบาทพิทยาคม ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยนายกิตติคุณบุตรคุณ ปลัดจังหวัดหนองคาย และหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคาย และหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ พอ.สว.โดยมีว่าที่ร้อยตรีนครชัยแสงมณี นายอำเภอศรีเชียงใหม่ นำหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าสิบ ชุด มอบทุนอุปการะเด็กจำนวน ห้า ทุน มอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคม ห้า คน มอบพันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชนจำนวน ห้า ราย จากนั้นนางรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุมติดตามผลการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้ออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงในกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.และตรวจเยี่ยมครัวเรือนยากจนกลุ่มเป้าหมาย ที่ได้รับการแก้ไขปัญหาแล้ว สำหรับโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคายในครั้งนี้ เป็นการเปิดโอกาสให้หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนในระดับจังหวัด เข้าไปสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างใกล้ชิด และนำบริการต่างๆไปให้บริการประชาชนในพื้นที่โดยตรง รวมทั้งรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชน เพื่อนำไปพิจารณาให้การช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นต่อไป
มนุษย์จังหวัดหนองคายนะครับได้จัดกิจกรรมให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับมาตรการนะครับผมสุเทพเทพรังสีนะครับ เป็นเรื่อง สาธารณสุข อำเภอด้วยนะครับบริการตรวจโรคทั่วไปนะครับใครมี